สวัสดีค่ะ แปมปริยพรทรัพย์แสนยากร MCOT DOT NET ค่ะ วันนี้นำความเคลื่อนไหวของบริษัทไอทียักษ์ใหญ่สดๆ ร้อนๆ จากสหรัฐมาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยบริษัท Apple จัดงานสัมมนานักพัฒนาแอปจากทั่วโลกในชื่อ WWDC ที่ซานฟรานซิสโก โดยมีการเปิดตัว 3 ระบบปฏิบัติการใหญ่สำหรับอุปกรณ์ไฮเทคทั้ง 3 กลุ่มของ Apple ค่ะ เริ่มกันที่เครื่องคอมพิวเตอร์ Mac ถึงคิวของ OS X เวอร์ชัน10.11 ที่ชื่อว่า El Capitan ชื่อภูเขาหินสูงใหญ่ในอุทยานโยเซมิตี ตามสูตรเดิมที่จะใช้ชื่อสถานที่ในแคลิฟอร์เนีย รูปลักษณ์คล้ายเดิม จุดขายอยู่ที่ความง่ายของการจัดการหน้าจอให้เหมาะกับการทำงาน สลับสับเปลี่ยนแอปง่าย ระบบค้นหาง่ายขึ้น แอปดูอีเมลกับดูเว็บเก่งขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพด้านกราฟิกค่ะ ถัดมาตื่นตาตื่นใจกับ iOS รุ่นที่ 9 สำหรับคนใช้ iPhone iPad iPod คราวนี้ Apple โละแอปทิ้งไป 2 ตัวคือ Newsstand กับ Passbook แล้วแทนที่ด้วยแอปที่เอาไว้อ่านข่าวแบบ Interactive ที่ชื่อว่า News ซึ่งจะเปิดให้ทุกคนสร้างช่องข่าวของตัวเองให้คนทั่วโลกได้อ่าน กับแอปอีกตัวที่ชื่อว่า Wallet หรือกระเป๋าสตางค์สำหรับเก็บสารพัดบัตรและเชื่อมกับระบบรับจ่ายเงิน Apple Pay ส่วนคนใช้ iPad คงจะตื่นเต้นกับระบบ Multitasking ใหม่ใน iOS 9 ค่ะ ที่ทำให้ iPad ใกล้เคียงคอมพิวเตอร์มากขึ้น สามารถแบ่งจอซ้ายขวาและเปิด 2 แอปทำงานคู่กันได้ และยังเปิดดูวิดีโอย่อเป็นจอเล็กๆ ไปพร้อมกับการใช้แอปอื่นได้ และยังไม่พอค่ะ Apple ยังปรับปรุงระบบคีย์บอร์ดให้พิมพ์ง่ายขึ้น รองรับแป้นพิมพ์ไร้สายด้วย และที่ขาดไม่ได้คือ Apple Watch ออกระบบปฏิบัติการ Watch OS รุ่น 2 แล้ว หลังเปิดตัวรุ่นแรกแค่ 6 สัปดาห์ เน้นความสวยงามและสะดวกใช้ยิ่งขึ้น ทั้ง OS X El Capitan iOS 9 Watch OS 2 เริ่มให้นักพัฒนาลองใช้แล้ว แต่จะมีตัวจริงออกมาให้เราใช้กัน ราวเดือนกันยายนนี้ค่ะ
We all know we're in this magic moment.
ส่งท้ายด้วยการเปิดตัว บริการ Apple Music ฟังเพลงออนไลน์ไม่อั้น
There are so many incredible apps.
คิดรายเดือน 10 เหรียญหรือ 350 บาท อันนี้ก็ต้องแล้วแต่จะพิจารณานะคะว่าคุ้มหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ชี้ว่าแนวโน้มเทคโนโลยีไปสู่อีกยุคเต็มตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือจะใช้คอม แท็บเล็ต หรือมือถือก็ทำงานหรือดูข้อมูลได้แทบไม่ต่างกันค่ะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ